ตอนนั้นผมอยู่ที่ศาลาแปดสิบพรรษาตอนประมาณหกโมงครึ่งครับจัดเตรียมสถานที่อยู่ จนถึงช่วงสองทุ่มครึ่งครูหลินบอกให้ผมไปอุปกรณ์ที่ตึกสี่ผมเลยออกจากศาลาแปดสิบพรรษาครับ ตอนนั้นเขาดูยุ่งๆกับการแก้ไขข้อความที่คอมพิวเตอร์ เขาก็ดูปกตินะครับ ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไร
ฉันอยู่ในห้องกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ตอนสองทุ่มถึงสามทุ่มสิบห้า เพื่อช่วยแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ครูหลินเนี่ยฝากไว้ จากนั้นฉันออกจากห้อง เพื่อที่จะนำโจทย์ที่แก้เสร็จแล้วเนี่ยไปให้ครูหลินที่ศาลาแปดสิบพรรษา แต่พอไปถึงเนี่ยพบครูหลินนอนอยู่บนพื้น แล้วก็มีกระดาษแล้วก็ปากกากระจัดกระจาย ฉันตกใจมากจึงรีบวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นผมช่วยครูหลินจัดบอร์ดความรู้และโต๊ะตั้งแต่หกโมง ครูหลินดูเครียดมาก ๆ เพราะยังไม่พอใจกับงานที่ต้องจัดขึ้นในวันรุ่งขึ้น ผมออกจากโรงเรียนตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเพื่อไปทานข้าวที่บ้าน และไม่ได้กลับเข้าโรงเรียนมาอีกเลย ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เกิดแต่เรื่องปัญหาพวกนี้ติดต่อกัน ทั้งเรื่องขโมยข้อสอบในห้องหมวด ทั้งที่มีลิ้นชักล็อกไว้อย่างดี ครูหลินบอกว่าจะลองสืบดู และยังมาเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันได้รับมอบหมายให้ออกแบบป้ายกราฟิกเพื่อใช้ในงานนิทรรศการ ฉันเข้าไปช่วยติดป้ายตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มสี่สิบห้า จำได้ว่าตอนที่ออกมาจากศาลาแปดสิบเนี่ยครูหลินบอกว่าจะอยู่ต่อเพื่อแก้ข้อความในคอมพิวเตอร์ แต่ฉันสังเกตเห็นว่าที่มือครูหลินเนี่ยมีชอล์กสีขาวติดอยู่ ซึ่งฉันเองก็แปลกใจเพราะว่าในงานเนี่ยเราไม่ได้ใช้ชอล์กสีขาวเลย ตอนที่ฉันออกมาจากศาลาแปดสิบเนี่ย จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยยังมีคนเหลืออยู่ แต่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยกลับเป็นคนสุดท้าย ซึ่งในเวลาสองทุ่มห้าสิบห้าฉันได้ไปรอรถเมล์เพื่อกลับบ้าน ซึ่งในระหว่างที่รอรถเมล์เนี่ยก็ได้เจอกับกัน ซึ่งเห็นกันเนี่ยเดินกลับโรงเรียนพร้อมกับขนม
ผมไม่ถูกครูหลินน่ะ ครูหลินว่างานของผม ผมก็เลยหงุดหงิดไปตีแบดกับเพื่อน เวลาสักประมาณหกโมงครึ่งได้มั้ง แล้วเพื่อนก็ทักเรื่องกระเป๋าของผม ผมก็เลยกลับมาเอากระเป๋าที่โรงเรียนเวลาประมาณสองทุ่มสิบนาที หลังจากนั้นผมก็เห็นครูหลินนั่งอยู่ในศาลาแปดสิบ แต่ผมก็ไม่ได้คุยนะ แล้วผมก็กลับบ้านเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
ผมอยู่ช่วยครูหลินตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่งจนถึงสองทุ่ม แล้วผมขออนุญาตครูหลินออกไปข้างนอกไปหาอะไรกิน จนกระทั่งนึกขึ้นได้เมื่อตอนสองทุ่มกว่าๆว่าผมลืมโทรศัพท์ไว้ในศาลาแปดสิบพรรษา ผมเลยรีบกลับเข้ามาเอาในเวลาสามทุ่ม ผมเลยผมไม่เห็นใครแล้ว ผมเลยรีบกลับบ้าน